สวัสดีครับ ผมนายวีระชัยรุ่งเรืองกำนันตำบลนาปลา รองประธานศูนย์องค์การ ชุมชนตำบลนาปลา สำหรับศูนย์องค์การชุมชนตำบล นาปลาจัดตั้งอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาปลา เพื่อเป็นการประสาน ข้อมูลของกลุ่มองค์กรของตำบลนาปลาสำหรับตำบลนาปลาประกอบไป10หมู่บ้านด้วยกัน มีคณะกรรมการประมาณที่มาตานด้วยกันนะครับ สำหรับภารกิจหลักของศูนย์องค์การชุมชนตำบลนาปลานะครับ ประกอบไปด้วย13ภารกิจหลักนะครับ
ภารกิจที่ 1 สนับสนุนกระบวนการฐานข้อมูล คณะกรรมการสอชต ร่วมรับฟังปัญหาของชุมชน การใช้ข้อมูลจพฐ เพื่อมาวิเคราะห์ปัญหาของชุมชนอย่างแท้จริง ภารกิจที่ 2 ส่งเสริมสนับสนุนการบูรณาการแผนหมู่บ้าน แผนพัฒนาตำบล แผนพัฒนาท้องถิ่น เพื่อทราบปัญหาและหาแนวทางการแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้อง ภารกิจที่ 3 ร่วมประสานงานระหว่างองค์การชุมชน ในการดำเนินงานตามแผนงานและกิจกรรม ภารกิจที่ 4 ประสานและสนับสนุนส่งมอบกระบวนการประชาธิปไตย โดยคณะกรรมการสอชต มีส่วนร่วมในการเป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องประชาธิปไตย ภารกิจที่ 5 สนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชนในการส่งเสริมตามหลักธรรมาภิบาล การป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติผิดมิชอบ ภารกิจที่ 6 ประสานงานและสนับสนุนการดำเนินงานตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกุลามนุฤกษ์ประธานคณะกรรมการสตรีตำบล วันนี้นะคะ ได้ยึดถือหลักศาสตร์เศรษฐกิจพอเพียงค่ะเน้น ปลูกผักปลอดภัยและก็หันมา ทำนาที่ปลอดสารพิษ แล้วก็หลังจากการทำนาคือมาปลูกข้าวโพดและฟักทองที่ปลอดสารพิษค่ะ
ภารกิจที่ 7 สนับสนุนให้มีกองทุนสวัสดิการชุมชน โดยเฉพาะการใช้สวัสดิการจากกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตและกองทุนหมู่บ้าน รวมถึงกองทุนเงินออมด้วย ภารกิจที่ 8 ส่งเสริมและประสานงานให้มีการจัดการความรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น และอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ภารกิจที่ 9 สนับสนุนและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม การยุติความขัดแย้งในชุมชน การรักษาความสงบเรียบร้อย เพื่อให้เกิดการอยู่เย็นเป็นสุข ภารกิจที่ 10 ประสานและส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ภารกิจที่ 11 ประสานและสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ การบำรุงรักษา การจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ภารกิจที่ 12 ประสานกับหน่วยงานของรัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคประชาชนในการดำเนินการกิจกรรมของศอชต. ภารกิจที่ 13 ส่งเสริมกิจการที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม
ครับ สำหรับผลงาน ที่ได้นำเสนอ ศูนย์ขององค์การ ชุมชนของตำบลนาพละนะครับ ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับถ้า ท่านจะสนใจจะมาเยี่ยมชม ผลงาน อันหลากหลายของตำบลนาพละนะครับ ผมอยากเรียนเชิญทุกท่านนะครับให้มาเยี่ยมชมที่ ตำบลนาพละนะครับสวัสดีครับ